ส่วนผู้ประกอบการทัวร์นำเที่ยวพ่อค้าแม่ค้านะครับต่างก็เห็นด้วยหลังกระทรวงสาธารณสุขยกเลิกตรวจใบรับรองฉีดวัคซีนชาวต่างชาติทุกเที่ยวบินเลยนะครับเพื่อความสะดวกสบายและก็ให้เกิดความคล่องตัวในการเข้าประเทศแต่ว่าทางนี้เนี่ยต้องเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานการเฝ้าระวังควบคุมโรคโควิด สิบเก้า ให้สอดคล้องกับจำนวนเที่ยวบินและก็ผู้โดยสารที่เพิ่มขึ้นด้วยครับ หลังจากที่กระทรวงสาธารณสุขได้มีการยกเลิกแสดงใบรับรองวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับเพื่อให้เกิดความคล่องตัวในการเดินทางเข้าประเทศของนักท่องเที่ยวเนื่องจากมีการฉีดวัคซีนจำนวนมากโดยตั้งแต่ไทยเปิดประเทศมีการเดินทางของนักท่องเที่ยวนักธุรกิจสายการบินมีคนเดินทางมากขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ธุรกิจภาคการท่องเที่ยวโรงแรมสายการบินแล้วก็การจ้างงานเนี่ยพลิกฟื้นขึ้นมาด้วยนะครับแล้วก็ปีนี้เนี่ย จะมีผู้เดินทางจากประเทศต่างๆทั่วโลกเข้ามาที่ไทยมากขึ้น จากการสอบถามนายอนุมาสุวรรณมณี Sales Executive ของทัวร์นำเที่ยวบริษัทซันนี่ทัวร์จำกัดเลขที่หนึ่งถนนรัฐการอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาที่เปิดบริการด้านท่องเที่ยวทั้งบริการนำเที่ยวแรงงานทัศนศึกษาและก็ขายตั๋วเครื่องบินทั้งภายในประเทศและก็ต่างประเทศมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ก็บอกว่ามั่นใจว่าประเทศไทยมีความพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวและผู้เดินทางจากทุก ทุกแห่งทั่วโลกนะครับการยกเลิกตรวจใบรับรองโควิด สิบเก้า ในความคิดเห็นของตัวเองเห็นด้วยเพราะจะทำให้นักท่องเที่ยวมีความสะดวกรวดเร็วและก็เกิดความคล่องตัวในการเข้าประเทศไทยมากขึ้นสร้างแรงจูงใจกับนักท่องเที่ยวและก็ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้เป็นอย่างดีหลังจากซบเซามานานจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ครับ
ทีนี้ถ้าถามว่ากลัวจะมีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า หรือไม่ในความเห็นส่วนตัวก็มองว่าตอนนี้โควิด สิบเก้า ได้ประกาศเป็นโรคประจำถิ่นแล้วหากมีมาตรการในการเฝ้าระวังควบคุมโรคโควิด สิบเก้า ให้สอดคล้องกับจำนวนเที่ยวบินแล้วก็ผู้โดยสารที่เพิ่มขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพสร้างความเชื่อมั่นในความปลอดภัยด้วยมาตรการด้านสาธารณสุขที่มีมาตรฐานของโลกพร้อมมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ที่ทุกคนยังคงปฏิบัติอย่างเคร่งครัดทางการสวมหน้ากากอนามัยแล้วก็ล้างมือบ่อยๆอย่างสม่ำเสมอก็เชื่อว่าสามารถควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ได้อย่างแน่นอนอย่างที่บริษัทก็ยังคงมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า อยู่ตลอดเวลาส่วนด้านการปรับกลยุทธ์เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวก็ได้มีการจัดทำข้อมูลประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวผ่านสื่อโซเชียลไม่ว่าจะเป็น Facebook ของบริษัทแล้วก็บุคลากรของบริษัททางไลน์สื่อสิ่งพิมพ์อย่างเช่นพวกโบชัวแผ่นพับใบปลิวแล้วก็มีโปรโมชั่นส่วนลดแล้วก็มีของแถมด้วยนะคะตามความเหมาะสมของแต่ละโปรแกรมทัวร์ไว้เพื่อจะต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะมาใช้บริการนั่นเองค่ะ
ผลดีกับผู้ประกอบการการท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นงานบริการหรือว่างานโรงแรมเพราะว่าหลังจากที่พวกเราเนี่ยได้รับผลกระทบจาก โควิด สิบเก้า ตลอด สาม ปีหรือ สาม ปีกว่าที่ผ่านมาเนี่ย เราไม่สามารถที่จะประกอบการหรือว่ามีรายได้จากนักท่องเที่ยวได้เลย เมื่อมีการยกเลิกอย่างนี้นะครับ มันก็ง่ายขึ้นสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่จะเข้ามาจับจ่ายใช้สอยหรือว่าท่องเที่ยวในบ้านเรานะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็คิดว่าเราในฐานะเป็นเจ้าของบ้าน เราก็ต้องป้องกันตัวเองให้ดี และก็นักท่องเที่ยวที่เข้ามาก็ต้องป้องกันเพื่อเราด้วยครับสำหรับการแพร่ระบาดอีกรอบนึงผมมองว่าคือมีมาตรการป้องกันอยู่แล้ว แล้วก็ทุกที่ตอนนี้ก็ประกาศให้โรคระบาดโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นโรคประจำถิ่นไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นประชากรในทุกประเทศก็มีวัคซีนที่จะป้องกันตัวเองได้ในระดับหนึ่งนะครับ ผมคิดว่าการระบาดถึงแม้ว่าจะมากหรือจะน้อย ผมว่าปากท้องของประชากรน่าจะสำคัญกว่าครับ ผมเชื่อว่ากระตุ้นการท่องเที่ยวได้แน่นอนนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวที่เป็นชาวต่างชาติเข้ามาในประเทศไทย ไม่ว่าจะเมืองไหนก็แล้วแต่ หรือ ชาวไทยเองที่ต้องการจะเดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศ มันส่งเสริมซึ่งกันและกันนะครับ ผมมองว่ามันดีครับ
ด้านแม่ค้าร้านยังยูสแอนโรตีฮาลาลนะครับย่านถนนเสน่หานุสรณ์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นแหล่งช้อปปิ้งยอดฮิตของนักท่องเที่ยวชาวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติ บอกว่าการยกเลิกแสดงใบรับรองของวัคซีนโควิด สิบเก้า ของนักเดินทางก่อนเดินทางเข้าประเทศไทย ตัวเองมองว่าเป็นเรื่องที่ดี เป็นการอำนวยความสะดวกและก็ช่วยลดภาระความยุ่งยากของทางเจ้าหน้าที่ และก็นักเดินทางในการเข้าประเทศ หลังจากมีมาตรการทางการคัดกรอง ป้องกัน และก็ดูแลโควิด สิบเก้า มาระยะหนึ่งแล้วครับ
ขณะที่คนไทยแล้วก็ประเทศต่างๆมีการฉีดวัคซีนครอบคลุมจำนวนมากแล้วเหมือนกันก็ถือว่าเป็นการสร้างความมั่นใจด้านความปลอดภัยได้ระดับหนึ่งแม้ว่าบางคนยังมีความกังวลว่าผู้ที่เดินทางเข้ามาในประเทศจะมีความปลอดภัยจริงหรือไม่แต่ว่ามือก็ตามนะคะเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ก็แนะนำให้ผู้เดินทางป้องกันตนเองอยู่ตลอดเวลาที่อยู่ในประเทศอย่างเช่นการใส่หน้ากากอนามัยเวลาอยู่ในที่สาธารณะล้างมือบ่อยๆนะคะหากมีอาการทางเดินหายใจก็ให้ตรวจคัดกรองด้วย เอ ที เค แล้วก็ถ้าเกิดมีอาการป่วยรุนแรงขึ้นไปก็ให้ตรวจรักษาที่สถานพยาบาลแล้วก็ขอให้ประชาชนคนไทยทุกคนป้องกันตนเองตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดด้วยค่ะ
สำหรับพวกเขามันอาจจะดูสะดวกง่ายขึ้นเพราะไม่ต้องยุ่งยากอะไรแบบเนี้ยแต่สำหรับบางคนมันก็จะมีว่าเออเขาจะรับรองได้ไหมว่าเขาปลอดภัยจริงหรือเปล่าเขา อะไรอย่างเงี้ย เออมันร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะอันนี้มันอยู่ที่ว่าเราป้องกันตัวเราเองนะเออถ้าหากว่าเรา save ตัวเราดีก็โอเคค่ะก็อยากให้เขาแบบว่าเออยังใช้มาตรการที่ว่าให้สวมหน้าให้สวมแมสแล้วก็ยังใช้เอเจลแอลกอฮอล์ล้างมืออยู่ค่ะเพราะว่าอันนี้มันไม่ใช่ว่าแค่เฉพาะโรคนี้มันหลายๆโรคมันช่วยได้หลายๆโรคด้วยอ่ะก็มีส่วนเหมือนกันนะรู้สึกว่าเออนักท่องเที่ยวก็มีเยอะอันไหนที่ว่าเขาสะดวกก็เออเขาจะมาเขาจะมาเยอะหน่อยค่ะเพราะว่ามันไม่ต้องมีอะไรอะเขาเรียกว่าไม่ต้องยุ่งยากเยอะไงเออแค่แค่ เหมือนกับว่าจะเข้าสู่สภาวะปกติก็อยากให้ การท่องเที่ยวแล้วก็กับการที่ควบคุมโรคอะไรแบบนี้ก็ให้มันไปด้วยกันได้อะไรแบบนี้ค่ะ